สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับเราจะครับมารีวิวจำหน่ายนะครับรถขุด1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับขนาด4ตันนะครับเป็นแบรนด์นะครับโคมัสุรุ่นนะครับ PC 40นะครับ MR2 นะครับหรือ MR-2 นะครับรายการนี้ครับเป็นหนึ่งรายการนะครับที่มีเอกลักษณ์นะครับคือมีความนิ่มนวลมีความน่าใช้มีความลงตัวและมีความหรูหรานะครับและสำหรับสินค้ารายการนี้เรื่องความเร็วอาจจะได้คะแนน7เต็ม10อาจจะไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับคูโบต้าโกเบพวกนั้นมาระดับ9เต็ม10 10เต็ม10แน่นอนละนะครับพวกแบรนด์อื่นๆอาจจะเร็วกว่าไวกว่าแต่เรื่องความนิ่มนวลการ service ตัวนี้กินขาดนะครับอาจจะคนละเรื่องเลยนะครับเนื่องจากว่ามีระบบกลไกนะครับในการกระโดดหัวได้นะครับผมขึ้นภาพให้ท่านได้เห็นตามนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ตามผมนะครับสมมติในกระโดดหัวได้นะครับประมาณ45องศานะครับมือไม้ทุกอย่างประจงประแจทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้หมดอันนี้คือความสบายของช่างเลยนะครับในการ service ในการดูแลในการสมรรถนะนะครับแล้วก็เวลากระโดดหัวปุ๊บเนี่ยอุปกรณ์นะครับจะข้างล่างเป็นแพ control สายนะครับทั้งหมดประมาณ 70-80% เนี่ยอยู่ที่ตรงนั้นทั้งหมดนะครับพาให้นะครับเรา service เราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ข้อตรงข้อต่อซีลเซินรั่วมันทำได้ค่อนข้างง่ายค่อนข้างจะได้สบายนะครับแล้วก็พวกฝั่งไดตาร์ไดชาร์จเนี่ยมันมองเห็นหมดนะครับในหลังของเครื่องยนต์เห็นหมดเลยนะครับมันก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันเป็นกลไกที่ดีแล้วรถนะครับรถขุดนะครับที่กระโดดหัวได้เช่นนี้นะครับมีไม่กี่ตัวนะครับก็จะมีโคมัสุนะครับ MR2 และโคมัสุนะครับ MR3 และก็รวมไปถึงนะครับจะมีทาเคชินะครับเป็นบางรุ่นนะครับที่สามารถกระโดดหัวได้เช่นนี้นะครับมีแค่นั้นนะครับในหัวผมที่คิดได้แล้วก็ลืมไปนะครับมีฮิเดชินะครับมีฮิเดชินะครับเป็นพวกตระกูล ZX-2 ขึ้นไปนะครับสามารถกระโดดหัวได้เช่นนี้มีแค่นั้นนะครับมีไม่กี่ค่ายนะครับเป็นรุ่นหนึ่งในการเลยที่ผมบอกว่านำเสนอและคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4D นะครับ88นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่เป็นขนาด4สูบนะครับหัวฉีดระบบเล็กระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการด้วยระบบน้ำมันนะครับปราศจากไฟฟ้านะครับแล้วรวมไปถึงหน้าปัดหน้าจอนะครับเป็นกึ่งดิจิตอลและกึ่งอนาล็อกนะครับแล้วก็เป็นสินค้านะครับ1รายการนะครับที่ผมบอกได้ว่ามีความคล่องตัวนะครับความนิ่มนวลแต่ความเร็วอาจจะได้7เต็ม10นะครับแต่มันมีอย่างอื่นชดเชยพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ราคานะครับผมเสนอค่าตัวนะครับเพียงแค่ 500,000 นะครับ 50,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเชื่อมั่นว่าราคาไม่แรงนะเพราะว่าสมัยก่อนไปย้อนดูได้เลยใน YouTube นะครับผมขาย65 62อยู่ในเรท6หมดตัวนี้ 550,000นะครับผมก็เชื่อมั่นว่าคงอยู่ไม่นานนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งรายการนะครับที่มีความสวยนะครับมีความคงเดิมของมันนะครับแล้วก็นะครับคือสำหรับสินค้ารายการนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับจองประจำกับเราเพียงแค่ 50,000 บาทและส่วนที่เหลือนะครับผมจะเก็บปลายทางหรือเก็บหน้าบ้านลูกค้าจะนัดวันเวลาอีกทีหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานเบื้องต้นมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับผมมีเทรนเนอร์ไปให้เรียบร้อยแล้วก็รวมไปถึงทำเอกสารกันที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็พวกของแถมนะครับเป็นพวกประแจกระบอกเจลบีชุดลูกบล็อกนะครับฟันมุ้งกี่กรองอากาศน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเรามีให้หมดแม้กระทั่งหมวกนิรภัยนะครับให้หมดนะครับอันนี้มันเป็นความที่แบบว่า เราอยากจะให้นะครับอยากจะให้เพราะว่าลูกค้าบางคนนะครับบางกลุ่มเขาหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับไม่ได้นะครับแต่ผมบอกไว้เลยว่าคือเรามีครบๆเรามีให้หมดท่านไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้สามารถสั่งที่เราได้เราก็จำหน่ายเรื่องอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับคือและโคมาสู่รายการนี้อะไรก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอเข้าเรื่องนิดนึงครับคือบริการจัดส่งนะครับให้ฟรีนะครับสำหรับรายการนี้นะครับคือทั่วประเทศเลยนะครับท่านอยู่ไหนผมส่งได้หมดนะครับแล้วก็นะครับคือเป็นสินค้าอีกหนึ่งรายการที่อยากจะฝากไว้จริงๆเพราะว่าเมโลที่มีความสดนะครับมีความคงเดิมนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับอุปกรณ์นู่นนี่อะไรทุกอย่างนะครับพวกสีสันพวกอะไรเงี้ยนะครับคือเราปล่อยแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบเดิมๆไม่แห้งแบบนี้เลยให้ลูกค้าตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ